สัพพะทานังธัมมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการชวนหนีนรก ผมปู่กรณ์เป็นผู้ดำเนินรายการครับ เมื่อคลิปก่อน ได้เล่าเรื่องนรกขุมต่างๆ ต้องขอบอกก่อนว่า ผู้บรรยายไม่มีคุณสมบัติพิเศษอะไร เพียงแต่เป็นผู้ค้นคว้าเอามาจากตำรับตำรา ครูบาอาจารย์บ้าง พระนักเทศน์บ้าง ซึ่งทั้งหมด ก็เอามาจากพระไตรปิฎก ผู้ที่มีคุณสมบัติพิเศษท่านก็ไม่ยอมรับว่าท่านรู้ท่านเห็นในสิ่งที่ คนธรรมดาเขาไม่รู้เขาไม่เห็น เพราะมันไม่เป็นผลดีเลยโดยเฉพาะพระภิกษุ ดีไม่ดีจะถูกไล่จับปรับอาบัติ คือผิดศีล ศีลขาด ใช้กับพระภิกษุเท่านั้น การมีโทษที่เกิดจากการล่วงละเมิดในข้อพระธรรมวินัยบัญญัติ ที่พระพุทธเจ้า ทรงตรัสห้าม ถ้ารู้เห็นจริงก็มีอาบัตินิสกิยปาจิตตีย์ คือ ประเภทของโทษที่เกิดจากการล่วงละเมิดสิกขาบท ประเภท ลหุกาบัติ จะเป็นอาบัติโทษเบา ถ้าไม่รู้เห็นแล้วบอกรู้เห็นยิ่งไปกันใหญ่ ปรับอาบัติปาจิตตีย์ อาบัติปาราชิก คืออาบัติหนักที่สุดในพระวินัย เมื่อภิกษุล่วงละเมิดแม้เพียงข้อหนึ่งข้อใด ต้องขาดจากการเป็นภิกษุทันที บวชเป็นภิกษุอีกไม่ได้ มี4ข้อคือ 1. เสพเมถุน 2. ลักทรัพย์ 3. ฆ่ามนุษย์ 4. อวดตริมนุสธรรม ส่วนฆราวาสผู้รู้เห็นจริงๆเที่ยวคุยฟุ้งนัก เดี๋ยวการรู้เห็นก็จะจางไป เป็นเอาว่าทุกคำบรรยายมาจากพระไตรปิฎกก็แล้วกัน ไตรปิฎกแปลว่าตะกร้า3ใบ เพราะเนื้อหาแบ่งเป็น3หมวดใหญ่ๆคือ 1. พระวินัยปิฎก ว่าด้วยพระวินัยสิกขาบทต่างๆของภิกษุและภิกษุณี 2. พระตัน อสุตันตปิฎก ว่าด้วยพระสูตร ซึ่งเป็นพระธรรมเทศนาของ พระโคดม พุทธเจ้าและพระอรหันตสาวก ที่แสดงแก่บุคคลต่างชั้นวรรณะ และการศึกษา ต่างกรรมต่างวาระกัน มีทั้งที่เป็นร้อยแก้วและร้อยกอง 2. อภิธรรมปิฎก ว่าด้วยพระอภิธรรมหรือปรมัตถธรรม ซึ่งเป็นธรรมชั้นสูงอธิบายด้วยหลักวิชาล้วนๆโดยไม่อ้างอิงเหตุการณ์และบุคคล วันนี้จะมาคุยฟุ้งประวัติอนุพุทธ80 องค์ ว่ากันทีละองค์ องค์ที่หนึ่ง ประวัติพระอัญญาโกณฑัญญะ ท่านเป็นบุตรพราหมณ์มหาศาลในบ้านพราหมณ์โทนวัตถุ ไม่ห่างจากกรุงกบิลพัสเดิมชื่อว่าโกณฑัญญะ เคยศึกษาเล่าเรียนจบไตรเพท และรู้ลักษณะมนต์คือตำรายถ่ายลักษณะ เมื่อพระมหาบุรุษประสูติได้ประมาณ5 วัน พระเจ้าสุทโธทนะพระราชบิดา ได้เชิญพราหมณ์108 คนมาเลี้ยงโภชนาหาร ในพระราชพิธีทำนายพระลักษณะ ตามประเพณี ได้คัดเลือกพราหมณ์8 คนเพื่อทำนายพระลักษณะ โกณฑัญญะก็อยู่1 ใน 8 คนนั้นด้วย เมื่อตรวจดูลักษณะของพระมหาบุรุษ แล้วทำนายไว้2ลักษณะคือ 1. ถ้าอยู่ครองฆราวาสจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ 2. ถ้าเสด็จออกทรงผนวด จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นศาสดาเอกในโลก ส่วนอัญญาโกณฑัญญะนั้นมีความแน่ใจว่าพระองค์ จักเสด็จออกทรงผนวดแน่นอน จึงทำนายไว้เป็นลักษณะเดียวว่าจักเสด็จออกทรงผนวด และจักได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นศาสดาเอกของโลกเป็นแน่แท้ ดังนั้น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โกณฑัญญะพราหมณ์มีความตั้งใจว่า ถ้าพระองค์เสด็จ ออกทรงผนวดเมื่อไหร่แล้วก็ ถ้าตนยังมีชีวิตอยู่นะจะออกผนวดตามเมื่อนั้น ในเวลาต่อมา พระองค์เสด็จออกทรงผนวดแล้ว ทรงบำเพ็ญทุกขกริยาอยู่ ได้แก่การทำความเพียรเพื่อบรรลุธรรมพิเศษนะ โกณฑัญญพราหมณ์ได้ทราบข่าวนั้น จึงได้ชวนพราหมณ์อีก4 คนก็คือ 1. วัปปะ 2. ภัททิยะ 3. มหานามะ 4. อัสสชิ รวมเป็นห้า เรียกว่าปัญจวัคคีย์พราหมณ์ทั้งห้า ได้ติดตามพระองค์เพื่อคอยปฏิบัติทุกเช้าค่ำด้วยมีความหวังว่าถ้าพระองค์ได้บรรลุธรรมเมื่อใดแล้ว จักได้เทศนาสั่งสอนอบรมตนเองให้บรรลุธรรมนั้นด้วย เมื่อพระองค์ทรงบำเพ็ญทุกกิริยาอยู่6 ปี เห็นว่ามิใช่หนทางแห่งการตรัสรู้จึงเลิกการกระทำนั้นเสีย ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าคิดว่า พระองค์ทรงคลายความเพียรเวียนมาเป็นคนมากๆเสียแล้ว จึงหมดความเลื่อมใสพากันละทิ้งพระองค์ไป อยู่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันแฝงเมืองพาราณสี ต่อมาเมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะเป็นพระสมัญญานามที่ใช้เรียกพระบรมศาสดาของพระพุทธ ศาสนาของศาสนาพุทธนะ ทรงดำริหาคนที่จะรับพระธรรมเทศนา เป็นอันดับแรกคือพระอาจารย์สองท่านคือ 1. อาราดาบท กาลามโคต 2. อุทกดาบทรามบุตร ซึ่งพระองค์ได้เคยศึกษาลัทธิของท่าน แต่ท่านทั้งสอง ได้เสียชีวิตไปเสียก่อนแล้ว พระองค์จึงเสด็จไปหาปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน พวกปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเห็นพระองค์แต่ไกล คิดว่าพระองค์เสด็จมาเพื่อแสวงหาคนอุปถาก จึงตกลงกันว่าพวกเราจะไม่พึงไหว้ ไม่พึงลุกขึ้นต้อนรับ และอย่ารับบาตรจีวร จะปูอาสนะ ที่นั่งไว้เท่านั้น ครั้นเมื่อพระองค์เสด็จ เข้าไปถึงอาศัยความเคารพ ที่เคยมีต่อพระองค์มาก่อน จึงลืมกติกาที่นัดหมายกันเอาไว้ทั้งหมด พากันลุกขึ้นต้อนรับ และทำสามีจิกรรมดังที่เคยปฏิบัติมา สามีจิกรรมก็คือการแสดงความเคารพตามธรรมเนียมของพระเณรในระหว่างผู้ใหญ่กับผู้น้อย แต่ก็ยังมี แสดงกิริยากระด้างกระเดื่องโดยพูดออกพระนามว่าอาวุโส พระองค์ทรงห้ามเสียแล้วตรัสบอกว่า เราได้ตรัสรู้อมฤตธรรม ด้วยตัวของเราเอง เราจะแสดงให้ฟัง พระองค์ได้ตรัสปฐมเทศนาแก่ ประกาศ สัมมาสัมโพธิญาณ ชื่อ ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เมื่อจบลงธรรมจักขุ หรือเรียกว่าได้ดวงตาเห็นธรรมหมายถึงโสดาปัตติมรรค เรียกว่าโสดาบันนะ ได้บังเกิดแก่โกณฑัญญะ ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมด มีความดับไปเป็นธรรมดา พระองค์ทรงทราบว่าโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม จึงเปล่งอุทานว่าอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญ อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญแปลว่าโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ จึงมีคำว่าอัญญานำหน้าชื่อว่าอัญญาโกณฑัญญะ เมื่ออัญญาโกณฑัญญะดวงตาเห็นธรรมแล้วจึงขอผนวด พระองค์จึงผนวดให้ด้วยวาจาว่า เธอจงเป็นภิกษุมาเถิดธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว เธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อถึงที่สุดทุกข์โดยชอบ เรียกการบวชแบบนี้ว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา อัญญาโกณฑัญญะเป็นผู้ได้รับการบวชด้วยวาจา เป็นพระองค์แรกของโลก ต่อมาปัญจวัคคีย์อีก4คนก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันในเวลาต่อมา และได้รับการบวชเป็นวาจาเช่นกัน ต่อมา พระองค์ได้ตรัสเทศนาเป็นหนทางแห่งการอบรม วิปัสสนาวิมุตติ อันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์เรียกว่า อนันตลักขณสูตร เมื่อจบลงปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็พ้นจากกิเลสวะ ไม่ยึดมั่นโดยอุปทานสำเร็จเป็นพระอรหันต์ อัญญาโกณฑัญญะได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดาว่า เป็นยอดกว่าภิกษุทั้งหลายผู้รัตตัญญู แปลว่าผู้รู้ราตรีหมายถึงท่านเป็นผู้เก่าแก่ได้รับการอุปสมบทก่อนภิกษุรูปอื่นทั้งหมด ในพระพุทธศาสนานะเป็นผู้รอบรู้ในเหตุการณ์ต่างๆมาแต่ต้น เป็นผู้มีประสบการณ์มาก ท่านได้ดับขันธ์ปรินิพพาน ขันธปรินิพพานก่อนพระพุทธเจ้า เวลาหมดแล้วครับท่านผู้ฟังที่เคารพ เป็นอย่างไรบ้างครับเนื้อหาสั้นกระทัดรัดชัดแจ้งไหมครับ ถ้าชอบใจก็กด ติดตาม หรือว่า Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปครับ ผลบุญใดที่สำเร็จแล้วเกิดประโยชน์แล้ว ขอให้ผลบุญนั้น จงสำเร็จแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเนื้อหา ตำรับตำราทั้งหมด ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงเป็นผู้เจริญในโภคทรัพย์สมบัติ เจริญด้วยสติปัญญาปราจากโรคาพยาธิให้ถึงซึ่งมนุษยสมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติในปัจจุบันชาตินี้ด้วยเทอญ สวัสดี